ไก่ป๊อปหน้ามอ The Best ร้านคาราโอเกะที่เป็นสีเหลืองๆ ชาวศิลปากรสนามจันทร์ยุคชั้น
จะไปหา
รหัสเกรด 2ชาเย็นชาใจ Hi
Go to นครปฐม ไปดูตรงเงินตัวทองใหญ่จังเลย นครปฐม
ศิลปากร บิดามารดอนแดนนี้
ลองไม่เป็นนะกินทุเรียนทอดไหมคะสปอนเซอร์คือพ่อพี่ดิวค่ะ
เย้
กรอบอร่อยค่ะแต่ไม่มีใครทานเพราะว่าอะไร
อ้วน
แต่ว่าทำไม
เออ
เรามาจะเกิด
วันนี้ก็คือดิวจะไปทำธุระแล้วก็สองสาวนะคะ จะไปทัวร์ศิลปากร ก็จะไปนั่งแบบห้องสมุดเพลินๆ แล้วก็ตอนเย็นอยากไปทานจิ้มหมูค่ำๆชื่อร้านจิ้มหมู แล้วก็จะไปซื้อหมูเอลวิส ร้านน้ำเหรอ ร้านอะไร
ร้านน้ำชื่อดัง
อ๋อ
รอดูร้านอะไรรอดู
ร้านน้ำอะไร รอดูน้องปังบอก
Let's go
น้องบางเอา keyword แบบตัดฉากพวกเราเลย
เออใช่ เอา keyword แบบปล่อยกูไปได้แล้ว ตัดชึบตัดชึบ
อันนี้เสาพอยิ่งใกล้เสาสัญญาณยิ่งดีใช่ไหม เราขับไปเรื่อยมันสัญญาณจะแย่แย่แย่คือมันจะพยายามเกาะเสาเดิม
อ่า
แล้วพอมันอ่อนมันค่อยไป วงใหม่
เหมือนกระโดด
อย่าอัดเลยนะ คืนอาจารย์เด็ดบูธไปหมดแล้ว
อาจารย์เด่นวุฒิ
ดูดิผม จบแล้วนั่นแหละครับผม
ว่าด้วยเรื่องอะไรนะ เสาสัญญาณ
เสาสัญญาณ
โทรศัพท์
อาเทน่า
แอเทนา เกิดขึ้นอย่างไร จากพี่ดิว อิเล็กครับ
อิเล็กทรอนิกส์
ไปกันต่อ
ผัดน้องบางมันไปกระต่อเจอไปกระต่อ ออกไปจากกูเดี๋ยวนี้
ไปกันต่อ Let's go
Let's go.
อยากได้ยินคำว่าลา เมื่อสักพักเราก็ได้ผ่าน ห้างหรูของอดีตนักศึกษาศิลปากร วิทยาเขตสนามจันทร์ยุคฉันมาแล้วนั่นก็คือ เซ็นทรัลศาลายา ก่อนที่นครปฐมจะมีเซ็นทรัลเป็นของตัวเองนะคะทุกคน ตอนนี้น้องๆชาวสนามจันทร์ก็คงมีเซ็นทรัลเป็นของตัวเองแล้ว ไม่ต้องมาถึงศาลายาแล้ว ตรงนี้ทำให้เรารู้สึกว่าถึงนครปฐมแล้วทุกคน
にじませた瞳をそっと拭い、憎らしい気持ちにそっとさよなら。
รู้
このままではいても立ってもいられない。受け止めてありのまま。今夜 Say a prayer for me, Say a prayer for me. どうか Say a prayer for me and all my troubles 消えてしまうまで。
แต่เหมือนร้าน
ในที่สุด
ถึงแล้ว
ก่อสร้างเยอะมาก มาจอดรถที่อักษรศาสตร์นะคะ เพื่อที่จะเดินไปดูหน้ามอ
ร้านโปรดของปางเอง
ของฉันด้วยแต่ว่า
เป็นข้าวไข่ข้นขยี้
ขายขยี้ แต่ไม่รู้ยังขายปะนะ
อร่อย มันเห็นแวบๆเดี๋ยวลองไปดู
เหมือนรอบที่แล้วมาแล้วไม่มีแต่ว่า เดี๋ยวลองไปดู
อร่อยแบบ
มันไหวแบบไวหวานนะเนาะ
ไวหวานแล้วก็แบบมันไม่มีที่ไหนทำเหมือนที่นี่อ่ะ
มันเด็กๆอ่ะ
หอมหอมอ่ะ
คือมันเป็นไข่ขยี้ที่มีหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นไข่ขยี้กุ้ง
ไข่ขยี้
ปลาร้าแหนม เอ้ยไม่ใช่ปลาร้า ปลาทูน่า เอ้ยทูน่า แหนม
แต่เมนูของปางคือไข่ขยี้ไส้กรอกแล้วก็พริกแล้วมันจะมีผักกาดด้วยผสมไปในนั้น
ใส่พริก ผักกาด มวลมหาจักรยาน
ที่ล้าง อาจจะอยู่มาตั้งแต่20 ปี10 ปีที่แล้วก็เป็นได้
เป็นไปได้เพราะว่าฉันจบไปก็
จะ10 ปีละ
มี7 ปีอะ
ตั้งแต่แบบปีหนึ่ง
อยู่ตั้งแต่ปี1
ป้ายรถเมล์ที่เคยมารอ
บาร์นมอารมณ์ดีเนี่ยแหละทุกคน เฮ้ย นี่ไง มีปะ ยังมีข้าวขายขยี้ปะ
ก็ต้องมี
มันคือร้านเดียวกันปะ มันคือนี้ เฮ้ย บรรยากาศคล้ายเดิมเลยอะทุกคน เฮ้ย เหมือนเดิมเลย
ต้องมาหยิบอันนี้ตรงนี้
ต้องอย่างนี้
เครื่องปรุงอยู่ตรงนี้
นี่เครื่องปรุง ไวหวานมาก อย่างเงี้ยแหละของเรา ไอเหมียว ไวหวานมาก ไวหวานจริง
ไข่ขยี้
ไวหวานเอาไข่ขยี้แบบเนี้ย
ทานอะไร
เอาอะไรดีวะ
หน้าอื่นไม่ดูแล้วเนาะรู้แค่หน้าไข่ขยี้
ไม่ดูเอาไข่ขยี้ เอาพริกด้วยใส่พริกย่างของแก
ใส่แล้วจ้า
แหนมฉันจะทานแหนมจะทำไมแหนมพริกสด
จ้า
เท่านั้น แป๊บแป๊บแป๊บ อุ้ยไอติมทอด
เราไม่ได้
ไวหวาน จ้า
ต้องตักน้ำแข็งออกมาได้
ฉันมาคนเดียวฉันจะนั่งตรงนั้น ฉันนั่งตรงนี้เพราะว่ามันหลบมุมแกนั่งไหน แกนั่งนี่เหรอ เหมียว ขอบคุณค่ะ
ข้าวไม่เป็นรูปหมีอ่ะ
ไส้กรอก
ปกติข้าวจะเป็นรูปหมี
<laughs> ไวหวาน แหนมกับพริกของฉัน
ไอโม่
น้องน่าเอ็นดูมาก ใส่ซอสสองอย่าง ร้านนี้ทำให้ฉันรู้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชอบทานซอสพริกเอ้ยซอสมะเขือเทศเปล่าๆแล้วก็รู้สึก Amazing มาก
ก็มีคนชอบ
ใช่ชอบแบบมะเขือเทศอะแบบเทแล้วก็แบบทานซอสมะเขือเทศ
เราไม่เคยกินจากซองเปล่าๆ
ก็ได้อะแต่ว่าแบบ
แบบอย่างเงี้ย เหมือนแมวเลีย
ชื่อเข้มไม่รู้เข้มจะเป็นยังไงบ้าง เฝอ Factory นะคะทุกคน อันนี้คือศิลปากรอัปเดต 2025 ตอนกลางปี บรรยากาศทางเข้าซอยชยาทิพย์ นี่ไก่ป๊อปหน้ามอ The best เปิดโลกไก่ป๊อป แล้วก็มีชื่ออะไรนะ ไทอี้เนี่ย The best ไก่ป๊อปที่ปิด ร้านรวงเต็มไปหมด พี่วินหน้าชยาทิพย์ อัปเดต 2025 เหมือนเต็นท์เขียวเขาก็ปรับปรุงนะทุกคน อันนี้คือเดินสำรวจ
แล้วเมมก็เต็มแล้ว แล้วก็ถ่ายไร้สาระ
ไม่ไร้สาระนะ อัดคลิปชีวิตนอสออะ ชาเย็นชาใจ อยู่ตรงนี้นะทุกคนซอยทางเข้าชยาทิพย์นะ
ต้องหอ small view ค่ะ
เออ ใช่ตรง small view ว้าว
เราแค่
ขอบคุณมาก ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อร่อย
วิปเขาอร่อยอะ ราดคาราเมล
ราคาราเมลอร่อยมาก
ชาเย็นชาใจ มีคาราโอเกะด้วย สมัยฉันก็ต้องนั่นชื่อร้านเลยนะสีเหลืองๆอะ
อะไร
ซอยชยาทิพย์ฝั่งนู้นอะ ร้านคาราโอเกะอะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้น้องมีตรงนี้
เคยครั้งเดียว
เขาชื่อร้านอะไรวะ
ไม่รู้
ลืม
ร้านคาราโอเกะ
คอมเมนต์มานะทุกคนร้านคาราโอเกะที่เป็นสีเหลืองๆชาวศิลปากรสนามจันทร์ยุคฉัน
เดี๋ยวไปหา
รหัส 72
เดี๋ยวไปหาราเมน
มาเมนได้หน่อย ถ้ารถตู้กับปิ่นเกล้าทุกคน ฉันก็จะมาลงตรงนี้
อร่อย
มีครีมชีสด้วยนะครีมชีส
เออครีมชีสก็อร่อย
ครีมชีสก็อร่อย ชาเย็นชาใจนะทุกคน
ชาไทยที่ถูกต้องแล้วก็ หวานน้อยแบบพอดีมาก
ใช่ไม่หวานเกิน เอ้ยแต่นี้เราสั่งหวาน25ก่อนที่เราจะข้ามกลับไปมอนะทุกคน พาชมหอของฉัน แต่เราคงไม่เข้าไปเพราะว่าหอ private หอ private เกิน ยุคของฉันเป็นร้านอาหารตามสั่งของร้านในหอ แล้วก็ต่อมาก็เป็นพิซซ่า แล้วตอนนี้พิซซ่าได้จากเราไปแล้ว
ๆ
นี่คืออดีต Family Mart ตอนนี้เป็น Bake a Wish ฉันอยู่หอนี้ทุกคน วิจิตรา เอาจริงนะชีวิตอะหออยู่หน้ามอ คณะอยู่คณะแรกเอาจริงปะตอนเรียนหนังสืออะตอนพักกลางวันอะเดินกลับมานอน ระหว่างคาบ <laughs> เดินกลับมานอน
ก็มันใกล้
<laughs> ใช่ แล้วก็ไปเรียนใหม่ นอนแป๊บๆก็นอน
ส่วนระบางอยู่ท้ายมอ
ส่วนชีปรางอยู่ท้ายมอ
ก็จะไกลหน่อย
ข้ามถนนก่อน ครีเอทีฟปะ